สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการขยายถนนทางหลวงหมายเลข 11 ช่วงทับคร้อถึงสากเหล็ก ระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร โดยใช้งบประมาณกว่า 1,400 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับ สำนักก่อสร้างทางที่ 1 ได้ดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 11 สายแยกอินบุรีถึงอำเภอสากเหล็ก ตอนอำเภอทับคร้อถึงอำเภอสากเหล็ก ระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร ซึ่งทำการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2563 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566 แต่เจอสถานการณ์โควิดจึงขยายระยะเวลาก่อสร้าง จนทำการก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการไปแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาสำหรับทางหลวงหมายเลข 11 สายอินบุรีถึงเชียงใหม่ เป็นทางหลวงแผ่นดินสายประธานในแนวเหนือใต้ เชื่อมการคมนาคมระหว่างจังหวัดภาคกลางกับภาคเหนือ มีระยะทางประมาณ 545 กิโลเมตร โดยเริ่มต้นจากทางแยกต่างระดับอินบุรี บนทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ผ่านพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ลำพูน ปลายทางบรรจบกับถนนสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากทางหลวงสายนี้เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ เชื่อมโยงการเดินทางการท่องเที่ยวและการขนส่งโลจิสติกส์ทำให้การเดินทางเชื่อมระหว่างจังหวัดพิจิตรไปจังหวัดนครสวรรค์ พิษณุโลก แพร่ และอุตรดิตถ์ได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือของประเทศไทย ที่จะช่วยแก้ปัญหาการจราจร ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ เพิ่มประสิทธิภาพในการจราจร รองรับปริมาณการจราจรในอนาคต ช่วยลดปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธินไม่ให้ติดขัดได้ รวมทั้งสนับสนุนการคมนาคมขนส่ง เนื่องจากเส้นทางดังกล่าว จะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่สัญจรจำนวนมาก ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวในภูมิภาคนะครับ โดยถนนสายดังกล่าวนะครับยังมีบางช่วงที่เป็นถนน2เลน ซึ่งกรมทางหลวงก็จะพัฒนาให้เป็นถนน4เลนตลอดสายในอนาคต นี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณข่าวจากประชาสัมพันธ์กรมทางหลวง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ